รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยสนับสนุนโดยอี u z u d ดีแม็กภารุภาพพลิกโลก ปตทสารพลังใจ V ีไฟ t t เก e ต h e r ยิ้มที่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอยิ้มให้โลกให้โลกยิ้มหลังจากที่เราอ่ะนอนบ้านผักที่แบบ้หรูหราสบายๆวันนี้เรามีแบบที่ผักแบบใหม่ที่รูอก ไปแล้วปไปแล้วปวดเอวไอ้ดีเจ็บเข่าเหมือนกันนะโอเดี๋ยวนี่ยังไม่ได้เข้าสนามจริงนะอันนี้แต่งขนาดนี้มาทําอะไรกันอันนี้คือทุกคนคือมวงจักรยานนะครับใช่แล้ว่าขี่ไปปุ๊บเซฟตี้เวลาจักรยานล้มน้าคว่นอะไรเงี้ยบ้า เพนบอลอ๋อเพนบอลเพ้นก็คือเพ้นก็คือแบบระบายสีโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะของภูเขียงทานนั่นคือเพนบอลเนี่ยเขาบอกว่ามีที่เดียวในศูนย์พึ่งด้วยนะใช่ค่ะมาที่นี่อยากเล่นเพนบอลที่ภูเขียงทานเท่านั้นที่ภูเขียงทานที่ภูเขียงทานด้านนน้นครับแป๊บนึงพี่แบบหนูอยากจะแบบถ่ายรูปแบบ สวยๆเก๋ๆหน่อยเพราะว่าแบบนานๆทีเราไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้นะพี่นุเออก็ว่าไปถูมมอันนี้มันแบบใส่แล้วมันดูแบบธรรมัดธแมงคือเล่นเพนบอลอะถ้าจะถ่ายข่มคู่ต่อสู้อะมันต้องแบบมีท่าทางคึงขังหน่อยได้ไหมได้ป่ะคึงขังนะก็ได้แข็งแรงนะได้ดูแล้วน่ากลัวนะไปจัดไปไปถุงจจกกล้านผิวผิวจะกรกล้านอา

ปืนทุกกระบอกที่ผมให้พี่ไปมันจะเซฟตี้อยู่เซฟตี้อยู่ตรงไหนคร,ครับด้านนี้นะครับปุฟฟ่ม s a v คือเซฟตี้คือยิงไม่ได้นะครับมัน,น,มนจะมาด้านนี้ใช่ครับพอสังเกตง่ายๆฝั่งนี้สีดํากดลงไปครับด้านนี้จะขึ้นมาเป็นสีแดงคือว่าเรายิงได้ยิงได,ได้แล้วนะ <S <S ยิงได้แล้วครับอันนี้คือยิงได้โอ้ยตาโอเคเตรียมตัวเตรียมตัวค่ะไปลุยกันดีกว่านะสะสำหรับเพนบอล Tao đuổi tao đù đuổi ta, tao đù tao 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 โอ้ย oh, นี่มันเหมือนเกมเลยอ่ะเฮ้ยไปแล้วไปแล้วสายกันตีตามาได้เงยอยู่อย่างเงี้ยนะหุ่ยแบ่งเป็นทีมกับเพื่อนใช่ใช่เพราะว่าแบบแบ่งคนละฝั่งไงอะตามาแข่งกันได้แบบใครโดนยิงน้อยสุดใช่ไหมอะอยู่ไหนวะเนี่ยตาตาตามาเดี๋ยวพี่วิ่งไปก่อนนะยิงกัน

สน,นุกมะดีเหนื่อยดีจริงเ yeah. ย้เฮ้ยเฮ้ยได้ออกได้ออกแรงได้ออกแรงแล้วก็ได้เล็งเต้นถึงเต้นไหมถึนเต้นร้อนด้วยอ๋อเพราะว่าชุดเราแบบหนาเนะอ๋อแล้วก็อ้วนด้วยประเด็นไมไม่ไ, <laughs> ไม่ไม,ม่สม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 ่วนคือเอาแค่เอาแค่หลบไปอันนี้หลบไปนี้แล้วยิงเขาอ่ะเขาไม่ไหวแล้ว ที่นี่กิจกรรมก็เยอะเนาะมีก็เล่นเพนบอลถูกป่ะคราวที่แล้ว ATV อุ้ย ATV เรายังไม่ได้ออกคําสั่งพี่นุกเพราะว่าเราอะเป็นคนที่แบบว่าถ่ายรูปชนะอันนี้ยอมอ่ะอันนี้ยอมสวยๆแต่เรายังไม่ได้ยังไม่ได้แบบเออจะสั่งอะไรพี่นุกตีแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสั่งอี่ติดค้างไว้บ่ายบ่ายช่วงบ่ายทำไมต้องบ่ายอ่ะ ช่วงเช้าว่ามันสําหรับแบบเด็กตัวเล็กๆเด็กแบบสามขวบอย่างเงี้ยจริงหรอจริงถ้าไปเล่นเช้าก็ถือว่าไม่ไม่คู่ควรใช่เอ้ยขนาดนั้นใครจะมันช่วงเช้ามันจะไปเหมาะกับพี่หนุกได้ไงอ่อได้วัดรู้สึกตัวเองก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนตั้งนะอ๋ออ๋อโอเคอันนั้นเดี๋ยวว่ากันช่วงบ่ายแล้วตอนนี้ยังไงตอนนี้หลังจากที่เราอ่ะไอ้นี่ไปแล้ว นอนบ้านผักที่แบบอู้หูหรูหราสบายๆวันนี้เรามีแบบที่ผักแบบใหม่พี่นุกชื่อก็บอกยู่แล้วว่าภูเคียงทานเราจะไปนอนแบบข้างลำทานกันดีกว่ามันจะมีจุดแบบกลางเต็นท์แบบเยอะแยะเลยพี่นุกแบบเลือกได้เลยว่าจะตั้งตรงนู้นตั้งตรงนี้ตั้งตรงนั้นตั้งกลางน้ำอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยจริงถ้าพี่นุกอยากนอนตรงไหนพี่นุกเลือกเลยค่ะจริงใช่เราไปดูกันไหนนะไปค่ะโอเคไปครับไปเร็วไปที่ไปที่ไปทางไหนไหนไปพาไปดูที่ตนงนี้เขาก็จะแบบว่า ลางได้หมดเลยพี่หนู่ลางได้หมดทุกที่เลยก็ได้เหรอได้เอาแบบเอ็นนี้ได้ไหมได้ถ้าพี่หนูสะดวกนะก็แบบเราก็จะนีมีแบบนวดหลังใช่เขามีแบบตึกตะปต่บ้าไปเอาพอดีเดินมาื่อทีดูแต่ไกลตรงเนี้ยลานตรงนี้น่าสนใจนี่เปิดที่แรกเลยถ้าเป็นพี่นะเอาตรงเนี้ยเนี่ยขอเป็นแบบตัวเลือกแรกเลยชอยแรกชอยแรกดูลานฟางอย่างนี้นะลานฟาง ดูฟังด,ดูเยอะๆก่อนพี่นุ๊กอยากจะไปใกล้ลำธารได้<อ>ค่ะเอ๊ะเ,เ,เรามาภูเคียงทานที่ทเ,<อ>เราต้องนอนใกล้ลำธารสิพี่นุ๊กชื่อเคียงทานแต่ตัวยังไม่ได้เคียงไม่ได้เอียง <c oughs> อิงแอบเฮ้ยนี่พังเสียงพังเสียงอยู่ว่าจุดตรงเนี้ยนะเหมอะพี่นุ๊กมอกที่เราแบบนอนตื่นเช้ามาเห็นหมอกควันต่างๆคือตอนเนี้ยนึกออกแล้วอย่างหนึ่งแอดเวนเจอร์หน่อยใช่ค่ะนะ เห็นโคตรยินนั้นไหมให้เราไปตั้งตรงโน้นเต็นท์มินิโอ้โหหยอกหยอกตรงนี้มีพอเห็นเป็นแบบกองไอที่เขาทำเป็นแบบแคมปิ้งอ่ะพวกแคมเปอร์เนี่ยนอกจากว่ามานอนมาพักเนี่ยก็ต้องทำอาหารอาลุบไปดูหน่อยไหมไปเลยค่ะนี่มาเน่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 เโอ้โหเฮ้ย แบบอย่างที่หนูบอกก็แหละถ้าสมมุติว่าเราเอาเต็นท์มาเองเนี่ย<ะ>ตรงนี้มันสามารถทํากับ้าวได้เพราะว่ามันจะไม่เป็นรบกวนกับผู้ที่เขาแบบไม่ได้เอาเต็นท์มาแล้วแบบอยากนอนชีแบบอยากนอนข้างบนอะไรเงี้ยไม่ได้อยากซตมซับบรรยากาศมากบาง,งนคนไม่ได้อยากทําเป็นแบบแคมป์ทำอาหารใช่ค่ะเขาก็แยกโซนไปนะใช่ไหมอ่าได้ตรงนี้มันคือเพอร์เฟกที่สุดแล้วน้ําไหลผ่านอย่างรุนแรงให้พี่จิ้มได้เลยใช่ไหมได้ค่ะเลือกได้เลยเอาตั้งตรงนี้ตุ้ย ตัวนี้ออกอากาศ v าจังโอเคน่ารักแต่เราจะตั้งเต้นต้องมีแล้วตอนเย็นหนูมีเซอร์ไพรส์แบบว่าสุดพิเศษเลยสนับสนุนโดยบริษัทไทยเบสบอลจำกัดมหาชน ปตทสารพลังใจ V i to t t t g e ต h e r ยิ้มที่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอยิ้มให้โลกให้โลกยิ้มก็มาแล้วเนาะคับก็นี่เป็นทีมงานของไร่ผู้เชียงพานนะคะเป็นพี่สตาร์คือเขาก็จะมากางเต็นทให้เราถ้าสมมติว่าเอาเต็นแบบเช่าเต็นท์ของเขานะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนถ้าเช่าเต็นท์เขาเนี่ยเขาก็จะมี บริการกลางเต็นให้เราไม่ต้องกลางเองอืมีทีมงานให้สบายใจกลางถูกวิธีบางคนเอามาเองแต่วิธีไม่รู้ใช่นะก็ไม่ได้นอนไม่ได้นอนเต็นท์นอนไม่ได้นอนเต็นท์นอนไม่ได้นอนผ่านน้ำข้างหน้านี้ทำไมอ่ะเนี่ยแหละค่ะคือคําสั่งที่หนูจะสั่งให้พี่นุกทำกิจกรรมก็คือการล้องแก่งแล้วอะไรเดียว อ,อะไรเดียว,วคําสั่งหนูเป็นคุณผู้ชนะนะอะไรเดียว <c oughs> อะไรเดียวตาไม่เห็นน้าเหรอไม่ไงหนูถึงบอกว่ากิจกรรมเนี้ยต้องทําตอนบ่ายพอช่วงเช้าเนี่ยน้ําม,มันจะไหลไม่แรงมากงันเลยแบบเออกิจกรรมนี้น่าจะเป็นคําสั่งที่ดีที่สุดสําหรับพี่หนุ หนูไม่ได้ล่อยให้พี่นุกเล่นคนเดียวหรอกแม่แฟร์แล้วก็เป็นคนเคารพกกติกาครับแต่ยังไม่เคยลองไม่เคยหนูก็ไม่เคยเล่นหนูมาหลายครั้งนะแต่ก็ไม่เคยเล่นเลยเดี๋ยวดูแล้วกันลอดูแล้วกันไปไปไปก็ไปแบบไปสบายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดอะไรเองเนี่ยไม่ก็เดินทางหรือเล่นกิจกรรมแบบชิวๆเนี่ยก็เนี่ยท่าเนี้ยนะ เดออี๋ยวไปดูน้ําก่อนแต่แต่อยากจะไปท่าน,นี้นะเดี๋ยวไปดูน้ํานะน้ํานิ่งก็อย่างนี้น้านิ่งไหลลึกลึกถึงคนแ,แจวมาแจวจั้มตึกน้านิ่งไหลลึกลึกถึงคนถ่ายถ่าย <laughs> แก้ว <laughs> ก็เป็นวันของทุก,ทกคนสนุกการไงสนุกกันเดิ มมันแรงไหมครับถือว่าแรงมากหรือว่าเรงเล็ไหมถ้าพูดถึงระดับแรงก็ถ้ายกเป็นสามระดับก็คือพึ่งระดับที่หนึ่งเองครับระดับทีนิวถือสุดใหญ่ให้คว่ำนะครับคว่ำไปก็วิธีการทีมีการก็คือว่าลอยตัวพืชอย่าเอาหน้าเอาหัวไปข้างหน้าคือเรามีทูชีปนะครับหนึ่งคือเราลอยพืชขาอย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่างนี้กดขาลงมาเหมือนกุ้งะครับเหมือนกุ้งอ่ะแั้นหนึ่งคือไม้พายครับไม่ต้องปล่อยนะครับ ปล่อยพายไม่มีพายนะครับต้องพายมือแทนครับพี่เอาเท้าล่าของผมพายไม่ธรรมดาอยู่แล้วพายอะไรพิมลี่พายเอาเรื่อนะเนี่ย สบายชีวิตสบายมากเลยก็หลังจากที่เริ่มต้นนะฮะถ้าได้เห็นภาพเนี่ยก็แบบเอยแก่งแบบนิดหน่อยอ่ะแบบน้ําเข้าเรือคือตอนแรกนึกว่าแบบน้องต้าจะสั่งอ่ะมันจะโหดอกสั่นกว่านี้ยคือนี่ธรรมดามากดูดูหน้าดูนะดูน้าเม้าหนูหรอ มันยังไม่ถึงจุดคายแม็กซ์พี่หนูที่แบบหนูตั้งไว้อะถ้าสองเมตรเรียกว่าเมาส์พี่กระซิบข้างหูก็ได้นะติดต้นไม้อะไรเนี่ยผมติดไม่ต้องพายเป็นจ้กภาพดีอย่างนี้นี่เองไปครับไปเรื่อยๆก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปโชว์ดูว่าเดี๋ยวน้ำนิ่งข้างหน้าทำอะไรเล่อๆดีกว่าไป I'm <laughs> <laughs> แบบว่า,าน้ำมันแรงด้วยแหละช่วงบ่ายที่อย่างที่หนูบอกว่าช่วงบ่ายน้ำมันจะแบบค่อนข้างแรงคนว่ายน้ำไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับเล่นไ,ได้อยู่แลวก็สวมเซฟตี้ให้เรียบร้อยมีหมวกกันน็อปมีเสื้อชูชีพแล้วก็องอตัวเหมือนกุ้งอ่งที่เขาบอกกาตกกันด้วยนะเก็บศอกงอเข่าเก็บศอกงอเข่าเก็บตังค์ให้ดีนะครับจะไม่จำเป็นของมีค่าไม่ต้องเอาลงไปนะคะดีกว่าอ <c oughs> ้าวคุณไม่ทำอะไรกับตุดเลย ล้มมีการอะไรคว่ำอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องเน้นย้ําว่านอกจากว่าที่นี่เนี่ยเขาจะบริการอุปกรณ์แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเราตลอดใช่ค่ะอันนี้ก็หายห่วงใช่ใช่ใช่ต้องแบบว่าบอกเลยว่าแบบถ้าเราล้มปุ๊บอ่างเงี้ยก็จะมีแบบที่สตาบักเข้ามาพลิกเรือให้เราแต่ว่าเราต้องเกาะเรือเราไว้น้ำไม่ใช่แบบปล่อยเรือเราไปแล้วให้พี่สตาบว่ายน้ำพามเก็บกขไม่ได้โอ๋โเดี้ยว เบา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 หน่อยเบากว่านี้หน่อยพี่คาที่หลังฮะถ้าหนึ่งระดับอะไม่ไม่ต้องให้เล่นเนาะเอาครึ่งพอเขาหยอกเขาหยอกไม่แต่จริงๆก็อย่างที่ต้าบอกตอนแรกไงมันจะมีแบบน้ําเบากับน้ําแรงเรามาทั้งทีเราก็เลยลองแบบแบบแรงไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเขาเป็นอะไรครับอะไรพี่กี่นิ้วกี่นิ้วสิบอ่ะจัดใช้ได้ละอ่ะโอเคมาพปยาบาล ผมร,บบรู้สึกว่าน้ําเดินตลอดเวลาเพราะมันเดินเรื่อยๆแล้วเราเดินแรงด้วยครับผมแต่ผมโอเคนะตกลงโอเคคือตกลงตกลงใช่ตกกี่ทียายนับผมโอเคสบายดีพี่เชื่อกล้องดูได้เลยกล้องดูได้เลยอ๋ออยู่นี่อนี่กี่นิ้วแปด สนับสนุนโดย Isuzu DMAX ม็ Mac, พรพลัภาพพลิกโลกปตทสารพลังใจ We fight together ยิ้มที่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอยิ้มให้โลกให้โลกยิม้มเออสนุกดีแบบพอหลับลงมาแก่งแรงเนี่ยก็เริ่มเริ่มไอ้น,นี่ลหละเริ่มแบบ เออคุ้นชินเขบอกมีเซอร์ไพรส์ช่วงเย็นไปดูดีกว่ามีเขามีทําให้ด้วยเหรอมีเราไม่ต้องทำเองเหรอใช่ค่ะให้เขาทําให้เราเรนะได้เลยจริงหรอ,อตานี่ค่ะเซอร์ไพรส์ที่หนูเตรียมไ้ให้สําหรับเย็นนี้นะคะ <c oughs> ข้ามืีนี้นะคะ <c oughs> อย่าบอกว่านี่เราจะทำก๋วยเตี๋ยวเหรอ เอาเส้นไปลวงเลยดีกว่าปะ่ะรอเล่น <c oughs> เดียวก,กินหมูกระทะากาันที่นี่ครับเขาก็มีบริการขายหมูกระทะน,นะคะชุดละ3 5 0บาทนะคะใครที่แบบมาแคมปิ้งหรือว่ามาพักที่เนี่ยอ,อยากจะกินหมูกระทะกลางภูเขาริมทานน้ำเก๋ๆก,ก็แบบสั่งเขาได้เลยชุดละ3 5 0าสค่ะพูดย้ำอีกทีหนึ่งย้ำความรู้สึกว่าปกติเรากินหมูกระทะกันร้านเป็นโต๊ะโต๊ะโต<ช>๊ะในเมืองใช่ค่ะจอดไปปุ๊บกิน ก็จอแจบางทีใกล้กิจถนนเสียงรถคนเยอะด้วยแต่นี่มันเป็นหมู่กระทะริมทานน้ำไหลใช่ค่ะแก่งที่แบบเราไปเล่นมาด้วยแกงที่เราแบบว่าผ่านมาแบบว่าอย่างแบบชกโชนเออร่นี่เดี๋ยวประทับใจเพราะว่าเห็นแล้วตายกให้หน่อยยกให้หน่อยนี่อึ๊บขอโทษครับ350เอาพูดตรงๆนะไม่รู้ดูด้วยตาเปล่าเห็นด้วยไหมผมว่าบางทีเปิดไหมเปิดไหมคนจะได้เห็นว่าแบบอ๋าเราต้องแบบ พีเซนหน่อยว่าต่างจากกรุงเทพยังไงหมูไข่หมึกกรอบอ่ะใช่ปะ่ะเฮ้ยผมผมกล้าพูดนะถ้าเป็นแบบแบบสำเร็จอะ่ะชุดต่อชุดอ่ะบางทีมากกว่าร้านที่กรุงเทพอีกนะใช่อ,อ,อ่ะอลุยเลยดีกว่าลุยปค่ะพอนึกย้อนไปอ่ะหลายอย่างที่มันมีที่เนี่ยในส่วนพึ่งอะ่ะแล้วก็โดยเฉพาะว่าในปูเคียงทานเนี่ยมีที่เดียวนะ ใช่มีเขาเขาเคมมาว่าที่เนี่ยคือมี a อ v ีีที่เดียวที่แบบว่าออกนอกเส้นทางไม่ได้แบบขี่วนอยู่ในสนามที่เขาจัดไว้ให้เป็นรูทออกไปเลยใช่ค่ะอ่าแล้วก็อะไรนะเอทนบอลเทนบอลมีที่นี่ที่เดียวก็ทีเดียวล่องแกงได้แอดเวนเจอร์เต็มๆตตามที่ชอบใช่คุ้มมากเต้นเท่าไหร่ เต็นที่นี่เขามีบริการเช่าเต็นท์400บาทนอนได้2คนค่ะอ่ามีเครื่องในให้เครื่องนอนเครื่องนอนที่อยู่ในเต็นท์อไม่ได้เปิดไปแล้วมีตับมีไส้อะไรอยู่ข้างในเต็นท์ไม่ได้นะครับก็มันอยู่ในเต็นท์ไงเออเวลาเรามาเนี่ยเรามากับคนสนิทนะสนิทต้องเป็นคนสนิทนะที่เราจะมาด้วยอ่ะไม่ใช่คนสนิทก็เป็นคนรักก็เป็นครอบครัวนั้นครอบครัวความวางใจอุ่นใจว่ากลุ่มก็เราเนี่ย ปลอดภัยแน่นอนใช่ค่เราะฉั้นเราสามารถเลือกจุดที่เราจะตั้งแคมปิ้งได้ถูกไหมเวลาใครมาเลือกก่อนเขาก็เลือกเครื่องตรงนั้นไปเรามาทีหลังเราเห็นเขาเลือกตรงนี้แล้วเราก็เลือกตรงที่เขาอยู่้อยู่ชิดกับเขาไปเลยบ้าบอแล้วเราก็ดิสแทร์ออกไปนะก็เป็นอีกหนึ่งช้อยนะครับสําหรับคนที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับในในโลกใบนี้ใช้คาว่าโลกใบนี้เลยดีกว่านะชีวิตต้องเดินต่อไปครับชีวิตเราควรที่จะต้องมอง ข้างหน้าอย่างมีความหวังและมีความสุขนะครับถ้าจะต้องออระมัดระวังหรือมี distancing เนี่ยที่นี่อีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งช้อยที่งดงามครับสบายแล้วก็สะดวกด้วยนะครับที่จะเลือกมาพักผ่อนก็ดีหรือจะมาอยู่ถาวรก็ได้ <c oughs> ไม่ได้อะไรนะ <c oughs> มาอยู่ถาวรไม่ได้คือ <c oughs> ถูกเงอ๋อ <c oughs> ถูกเช่าเป็นรายวันเลยก็ <c oughs> เช่ารายวันน้อยเหมือนเช่าห้องพักถูกไหมอ๋อ สบู่ถ้าไม่มีเขาก็หาให้ได้นะสบู่อ่ะเออเออเราย้าไปอยู่นี่ไหมไม่ต้องอยู่หละกรุงเทพอย่าชวนเล่นๆอย่าชวนเล่นๆไม่แน่นะฮะจอยเดยเราจะทําเป็นซีรีส์นะฮะซีรีส์ลาดบุรีหนึเดือนเต็มกับจอยเดยลาดบุรีและภูเขียง่านติดตามได้ซนุกเก้และต้าใช้ชุดอย่างไรแบ่งหมูเป็น3ามส่วนสามมื้ออยู่ได้สาสิวันติดตามกันจอยเดย์ตานุกเร็วๆนี้ เนาะเราจะทำจริงถูกป่ะพูดจริงจังมากอ่ะเหมือนเราแบบเออทำจริงแต่ช่วงนี้ดิสแพน่ะทุกคนว่างว่างมากคิดได้คิดได้จังเลยเนาะเอออะซีงหมูก่อนนะอ๋อซีฟิมเดิมก็คือมางีอ่ะ คือถ้าถ้าจะมานั่งแบบเฉยๆเข้าหาน้ำเลยไนะม่คือให้น้ำาีเอไป่มงองค่ไม่ได้ไม่ได้เราจะขับเคลื่อนธุรกิจให้ดีขึ้นได้อย่างไรในยุคดิจิทัล4.0ที่นวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับวงการธุรกิจทุกประเภทโดยเฉพาะวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่เราเรียกกันอีกชื่อว่า SME หรือแม้กระทั่งวิสาหกิจชุมชนด้วยพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนทุกธุรกิจจึงต้องมีการปรับตัวให้ตามทันกับยุคเตรียมพบกับกิจกรรมดีพร้อม g ีเนียร์ท랜ส์ฟอร์เมชั2021กิจกรรมเดียวที่คุณจะได้เรียนรู้และสร้างคอนเน c t ชันให้ธุรกิจของคุณกับกูรูชั้นนำของประเทศเพิ่มต่อยอดธุรกิจของคุณให้เข้มแข็งมากขึ้นเข้มข้นกว่า9สัปดาห์ เป็นเวลามากกว่า30ชั่วโมงสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่30มิถุนายนพศ2564ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกที่3ในประเทศไทยที่มีปริมาณผู้ติดเชื้อเป็นจํานวนมากส่งผลให้ทุกภาคส่วนของประเทศไทยต้องรับมือกับภาวะวิกฤตนี้อย่างเต็มกําลัง บริษัทโซนประเทศไทยร่วมบริจาคเงินสมทบทุนในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์สนับสนุนการทำงานของบุคลากรและอาสาสมัครในทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรับมือกับวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในครั้งนี้ให้แก่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติสำหรับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครในชุมชนคลองเตยมูลนิธิดวงประทีปและสำหรับรถสวับโมบายยูนิตมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร โดยบิ s สโตนขอร่วมเดินทางเคียงข้างคนไทยอย่างปลอดภยัยรวมฝ่าวิกฤตโควิด1 9ไปด้วยกันขอขอบคุณอิสุดสดีแม็กพาราภาพพลิกโลกบริษัทไทยเบสบอลจำกัดมหาชนปะตะทสารพลังใจ V ีไฟ t t เก e ต h e r ยิ้มที่ชีวิตยังมีพรุ่งน,นี้เสมอ ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้ม